มาม่ารสก๋วยเตี๋ยวเรือและรสเย็นตาโฟ
พ่อให้อภัยพ่อพี่ตะวันไม่ได้เลยเหรอคะ
มีความหมายมากมายขึ้นทุก
ป๋องนี้อร่อยตรงสเปค
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอ
เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปคลองเลย
สบู่สมุนไพรก้อนแรกของเฟิร์นทำให้เฟิร์นรู้ว่า ก้อนต่อไปต้องอิงออนเท่านั้น ผสานน้ำมันสกัดธรรมชาติ 100%เฟิร์นมั่นใจไม่เปลี่ยน สวยจริงอิงออน
กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกัน
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน 12 ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ 5 เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
ไกลเกินฝันเยอรมันอิตาลีกับ9นพเก้าค่ะ
ตามผมเดินทางไปด้วยกันนะครับ Allianz Arena ที่เราดูมาตั้งแต่เด็กอุทยานธรรมชาติที่เราไปเที่ยวกัน สิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาแล้วรู้สึกว่ามหัศจรรย์กับมัน
พร้อนจะใหม่เสาร์นี้ค่ะ
ขอต้อนรับลีน่าลลินาและหมิวนัชชา สวัสดีครับ สวัสดีครับภาพปริศนาครับ ลีน่ากดตอบ สวัสดีครับ
เหมือนมารายการเหมือนเป็นแบบรายการคนรู้จักพี่ลีน่ารายการคนรู้จักพี่ลีน่า
ตาใสตาผู้อยู่ใสมาก
ใช่ ไปพบกับปัจจุบันเป็นในวันนี้กันเลยครับ
ธี่หยด3ทวีความหลอนขั้นสุด
ถ้าแยมรู้ว่ายี่กำลังเดือดร้อน ไม่ว่าอยู่ที่ไหน แยมก็ต้องกลับมา
เมื่อผีร้ายที่เคยเจอมันอาจไม่ได้มีแค่ตัวเดียว
ป้องสนดเบียงแปลว่าที่ชุมนุมของผีนั่นผีชุมยิ่งกว่ายุงทุกคนระวังตัวด้วย
เตรียมตัวเดินทางสู่ฝันร้ายครั้งใหม่ที่จะพาไปยังจุดเริ่มต้นของความสยอง
มึงเป็นใคร กูถามว่ามึงเป็นใคร
ธี่หยด3 1 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน เลอซาชา